โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอน ตั้งไอวอล บิดซ้ายนะครับทุกคนบิดซ้ายแบบนี้นะ เดี๋ยวผมขอเอาปุ่มอันนี้ออกแบบเปลี่ยนอาวุธด่วนนะ ที่ไม่ต้องปิดเหมือนผมก็ได้นะทุกคนแบบของผมเลื่อนไปแล้วมันชนกันเนาะ การก็ใครที่อยากบิดซ้ายก็น่าจะตั้งธรรมดาเป็นแล้วเนาะผมก็ คงไม่ได้พูดนะแต่ถ้าใครตั้งยังไม่เป็นก็ไปย้อนดูคลิปเก่าผมได้นะ การตั้งบิดซ้ายนะครับเราจะปุ่มที่ผม ทำจะมี2แบบแบบนี้นะเพราะการที่ snap เราต้องหมุนแบบนี้นะ การที่เรา snap เราจะประมาณนี้นะนี่ จะประมาณนี้ นี่ แบบเวลาเล่นเชิงตึงนะครับทุกคน แบบ อะไรประมาณนี้นะครับหรือปุ่มอีกแบบหนึ่งทุกคนจะทำแบบนี้ก็ได้นะ นี่นะประมาณนี้ นี่นะผมทำให้ดู ปุ่มนี้ผมแบบ ก็มีฝึกบ้างนะทุกคนนะแต่แบบไปเวลาไปลงแรงแบบมันกดไม่ได้นะทุกคน มันลนนะ นี่เวลาทุกคนเชิงตึงเลย เอา เวลาเชิงตึงนะครับแบบ snap นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนผมใช้นิ้วชี้กดปุ่ม iWall เลยนะ iWall ปุ่มนั่งแล้วก็ปุ่มยิงซ้าย ในนิ้วชี้นิ้วเดียวนะครับทุกคนนะ ก็ มาดูแบบจริงจังกันเลยเนาะแล้วแต่จะใช้ปุ่มอะไรนะแต่ผม ไม่ค่อยถนัดเนาะ ขอใช้ปุ่มแบบนี้นะ การที่เรา snap นะครับทุกคนนะการที่เราจะ snap ผมก็แนะนำให้เล่นเป็น3นิ้วนะทุกคน แล้วก็ลากขึ้น กด iWall นะ แล้วก็ทุกคนจะบิดมาแบบนี้หรือจะบิดมาแบบนี้ก็ได้นะ จะ เปิงมาแบบนี้หรือจะ เปิงมาแบบนี้ก็ได้นะจะหมุนตัวออกซ้ายหรือออกขวา แบบนี้ก็ได้นะทุกคน จะเปิง ฟึบมาแบบนี้ก็ได้นะ นี่จะแบบนี้ก็ได้มัน แล้วแต่ความถนัดของคนเลยเนาะทุกคน ก็ถามว่าสแนปขวาได้เปรียบตรงไหนเนาะ นี่ทุกคนก็ดูเป้านะเนี่ยตัวเรายังไม่โผล่แต่เป้าอยู่นี่เนาะก็ น่าจะรู้นะแบบเวลาเราสแนปยิงเนาะทุกคน แบบทุกคนก็น่าจะรู้แบบเวลาเราสแนปยิงแล้วก็สแนปขวากันใช่ปะแต่แบบ เวลาเราตั้งไอ้บอลจริงๆเลยทุกคนเราก็แบบ มาตั้งแบบ นี่มาตั้งซ้ายแล้วตอนเราออกใช่ปะเราออกทั้งตัว อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ มันแปลกมันเหมือนในคอมมั้งเนาะผมก็ไม่รู้นะ ก็ให้ทุกคนหัดแบบนี้นะ ก็ลากขึ้นแล้วเฉียง ปกติเราจะลากเป็นวงกลมใช่ปะแต่อันนี้ผม ไม่แนะนำให้เป็นวงกลมไปเนาะ ผมไม่ถนัดด้วยแหละนะครับ แล้วก็เราลากขึ้นแล้วลงเฉียงมาแบบนี้นะ วันนี้ดูนี่นะทุกคนนี่คือปุ่มนี้ใช่ปะเราลากขึ้นแล้วเฉียงมาแบบนี้นะ นี่เฉียงลงมาแล้วกดปุ่มนั่งนี้นะ ปุ่มนั่งเราเอามาซ้ายหรือเอาไปขวา แล้วก็กดไอวอลปุ่มยิงซ้าย <coughs> ประมาณนี้นะ มาดูช้าๆกันเลย ลากขึ้นไอวอล ลากลงมานี่ ลากขึ้นไอวอลนี่ ก็ ประมาณนี้นะทุกคนนะ หวังว่าจะทำกันได้นะครับผมนะ แล้วที่สำคัญนะครับปุ่ม นั่งนะทุกคน ปุ่มนั่งเราต้องแบบ เราต้องกด แบบไหนอะ ต้องกดบิดตัวด้วยนะทุกคนมันค่อยจะแบบผิวๆนะ หรือแบบไม่กดก็ได้นะทุกคนแต่ถ้าเราจะถึงกับบิดซ้ายเราต้องแบบกดนั่งให้มัน กดไม่ใช่กดนั่งเฉยต้องกดแบบเดินด้วยนะ ก็ประมาณนี้ครับที่ผมจะสอนนะ ผมต้องบอกไว้ก่อนเลยนะทุกคนว่าแบบเวลาผมสอน ผมก็บอกคนที่ยังไม่รู้นะครับคนที่รู้ก็อย่ามาด่าผมเด้อทุกคนเด้อ ผมก็ฝึกเหมือนกันนะครับแต่ผมพอรู้วิธีก็อยากมาบอกให้ทุกคนได้รู้ด้วยกัน นะครับผมนะ ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนนะ ไปแล้วครับบ๊ายบาย